Last Christmas I gave you my heart,
Yes, I did.
but the very next day you gave it away.
Yeah.
This year, to save me from tears,
From tears.
I'll give it to someone special.
Yeah, we got the sound, make the world.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วมีคลิปเป็น December Favorite นะคะ สิ่งที่ชื่นชอบประจำเดือนธันวาคมของแก้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเครื่องสำอาง อาหาร ผมเกี่ยวกับผมนะ แล้วก็เกี่ยวกับตัวนิดหน่อย ก็รวมๆกันแล้วใช้แล้วชอบก็สำหรับเดือนนี้นะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรก เป็น อายแชโดว์ของ Etude ค่ะ ที่ชื่นชอบอยู่นะคะ ที่ใช้อยู่เดี๋ยวก็ มีอยู่ไม่กี่สีนะคะ สีนี้ที่โบไปก็คือใช้ประจำนะคะ ก่อนนี้เป็นที่ชื่นชอบและใช้ประจำนะคะ ที่สองก็เป็นอายแชโดว์เหมือนกัน อันนี้เป็นของ All About Face นะคะ ที่มันขายอยู่ที่โลตัสอะค่ะ ตอนแก้วไปซื้อมามันถูก อันนี้จะเป็นแบบเนื้อครีม อันนี้ก็ทาอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะได้ วาวๆแบบที่ทาอยู่ นะคะ อันนี้ก็เป็นใช้แล้วชอบนะคะ ถ้า ง่ายๆเลยก็คือแบบขีดอันนี้ให้ทั่วตาแล้วก็กรีดตาไปมหาวิทยาลัยก็ โอเคละ แค่นี้เสร็จจบนะคะ ก็มาต่อกันที่ อย่างที่3นะคะ เป็นแปรง ปัดแป้งของแก้วนะคะ อันนี้ขนนิ่มมากค่ะ นี่ของ Beauty Buffet นะคะ ซื้อมา 299 บาท ใช้แล้วชอบค่ะ ก็อย่างที่2 3 3แล้วก็ อย่างที่4อันนี้ก่อนละกัน อันนี้เป็น bronzer มันก็เหมือนมันจะเป็น บอน shading ของ Etude เหมือนกัน ซื้อมานานแล้วก็ใช้ แต่ก่อนนี้ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะ ก็เลยซื้อมา อันนี้ทำให้หน้าเล็ก คือหน้าเราบวมไง ก็เฉดให้หน้าเล็ก แต่คือหน้าเราใหญ่อะ เฉดยังไงมันก็ได้แค่เนี้ย มันก็ ใหญ่อยู่ดี แต่ว่าเพื่อความมั่นใจว่า ทำแล้วมันเล็กก็ทำไป ของ Etude นะ นี้ อย่างที่5เป็น มัสคาร่านะคะ ของ มิทีน อันนี้แก้วก็ชอบ 79 บาทใช้ดี ดูดิ นี่ก็ปัดอยู่ เพราะว่าแก้วไม่ชอบอะไรที่มันล้างยากๆ อันนี้มันล้างง่ายแล้วขนตาก็ยาวดีด้วย นะ อันนี้ แล้วก็มาต่อกันที่ลิป ตอนนี้เป็นที่ชื่นชอบมากเพราะว่าเพิ่งสั่งมา Next นะคะ NYX Next เนาะ ไม่แน่ใจ ก็ Next อันนี้สีอะไรอะ สี Fig F I G F I G คงไม่เห็นหรอก F I G อันนี้สั่งมาสองสีนะ สีนี้ก็ จะออกชมพูหน่อย ชมพูแบบปาดแล้วมันทาง่ายแล้วเนื้อมันนิ่มมากอะ่ะ อันนี้ก็สั่งมา มีสั่งมาสองสี อันนี้สีที่แก้วทานี่อีกสีหนึ่ง แต่ว่าไม่ค่อยโปรดเท่าไหร่ แต่อันนี้คือใช้ทุกวันจริงๆ หลังจากสั่งมานะ ก็ใช้ทุกวัน มาต่อกันที่ ริปมัน <laughs> ริปมันนะคะ เป็นริปมันของ เภสัชนะ 12 บาทเซเว่นทั่วไป ใช้ดีใช้แล้วปากไม่แตก ปากดีขึ้น ใช้แล้วปากไม่ค่อยแตก ก็หมดไปแล้วสำหรับ เครื่องสำอาง ก็มาต่อกันที่ผม ผมแก้วก็จะไม่ใช้อะไรเยอะเพราะไม่ค่อยสระผม ก็อันนี้ เป็นอะไรอะ เจลใส่บำรุงเส้นผม แตกปลาย โดยไม่ทิ้งความเหนียว อันนี้แม่ให้มา ของ Silky Hair อะไรสักอย่างมันก็คงมีขายตามร้านทั่วไปอะแก้วว่าใช้ดีนะ อันนี้ ใช้ไปประมาณนี้แหละ แม่ให้มา ก็คือใช้ประจำ แต่ก่อนอยู่บ้านก็ใช้อันนี้ประจำ อันนี้ก็คือเทลงมันจะ เป็นหยด แล้วก็ลูบปลายผมอย่างนี้ แต่ว่า มันจะไม่มัน แล้วก็มันจะทำให้ผมนิ่ม อันนี้แก้วก็ชอบ ใช้แล้วชอบ ก็เลย มาบอกต่อกันนะ ลูบไป อันนี้ ดี แล้วก็มาต่อที่ เล็บ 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 สองสีนี้ ก็ยังไม่ได้ทา อันนี้เพิ่งล้างเล็บไป อันนี้สีแดง เคยทำ how to paint เล็บไปก็ทาใช้สีนี้ เป็นที่ขายทั่วๆไปอะนะ อันนี้อันละ มันไม่มียี่ห้อ ก็นี่ ว้าสีแดงเลย กล้องอาจจะไม่ชัด อันนี้ออกสีแดงนะ อันนี้ซื้อมา 15 บาท ส่วนอันนี้เอามาจากบ้าน สีน้ำเงินสีสวยดี แต่ว่าไม่ค่อยได้ทาล้างยาก แต่ว่าชอบ ทาไปเมื่อต้นเดือน ก็เป็นสีที่ชอบ ใช้แล้วชอบ สีน้ำเงินกับสีแดง ตอนนี้คริสต์มาสด้วย เข้าเทศกาล นี้ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งบอกก่อน ต้นคริสต์มาสตรงนี้ เราไปซื้อมาต้นละ25 บาท ก็เป็นต้นคริสต์มาสที่ชอบ ไม่ใช่ต้นคริสต์มาสที่ชอบพูดผิด เป็นเทศกาลที่ชอบใช่ แล้วก็ปีใหม่คริสต์มาสเราก็ชอบหมดแหละเนาะ ได้หยุดเยอะไม่ต้องเรียน มาต่อกันที่ อันนี้ ดังในห้องแป้งมากเลย ใช้แล้วดี เดอร์มาพร แล้วมันลดราคาใช่ไหม ก็ สองอะไรนะ สองคู่อ่ะ เป็นคู่อ่ะ 129 บาท แต่ว่าที่คนมารีวิวเยอะๆก็คือเป็นสีเหลือง แต่แก้วชอบสีชมพู เพราะว่าชอบสี ไม่ได้อะไรเลยชอบสีแล้วใช้แล้วนี่ใช้ไปประมาณนี้แล้วเห็นไหมเนี่ย แต่ว่าตอนมามัน500 มิลใช่ไหม แต่มันอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าใครแอบใช้ไปหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ 129 กับมันจะเป็นตัวเติมอีก 2 อัน 129 ดีคุ้ม แล้วก็กลิ่นหอม อันนี้เป็น สบู่เหลว สูตรผสมน้ำมัน ดอกอีวีนิ่งอะไรเนี่ย อีวีนิ่งอะไรสักอย่าง ดอกอีฟ นิ่งอะไรพิมโรสก็ไม่รู้นะ กลิ่นก็จะแบบ กลิ่นก็จะหอมหอมแบบฉุนๆนิดนึงอะแต่พออาบแล้วมันก็โอเค แต่ อาบแล้วมันไม่ได้แบบสะอาดแบบปื๊ดปื๊ดเงี้ย มันจะลื่นๆหน่อยเวลาอาบ แต่แก้วก็ชอบ มันใช้ดีเหมือนกัน แล้วก็มาที่อาหารกันบ้าง ที่ชอบเดือนนี้นะ อาหารก็เป็น ชาเนที อันนี้เป็นชา mix berry ที่แก้วชอบชง 1 ซอง ชงได้2 ครั้ง แต่แก้วชอบชงครั้งเดียว มันจะเข้มข้นกว่า อันนี้ก็ชอบ ถูกด้วย แล้วมันก็อร่อยด้วย แล้วกินแล้วไม่ง่วง กินแล้วคึก ไม่รู้ เป็นคนแพ้พวกคาเฟอีนนะ แต่ก็กิน ชามันก็มีใช่ไหมแต่เราก็กิน แล้วก็ เป็นขนมปังเป็น โฮมวีต อันนี้ก็ชอบกินทุกวันอะ มันถึงได้อ้วน แต่ว่าก็เลือกเป็นแบบโฮมวีตก็ อ้วนน้อยหน่อยแล้ววะ ก็อันนี้แหละ ขอโทษนะคะที่พูดจาไม่เพราะ ก็หมดแล้ว แล้วก็เพลง
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000.